สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่อง Like the Clip นะครับผม วันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์สนุกๆนะครับ ก็คือว่าวันนี้น้องชายผมจะมาให้ผมช่วยสอนการตัดต่อวิดีโอนะฮะซึ่งนะฮะซึ่งนะฮะซึ่ง นะฮะซึ่งน้องชายผมคือไม่เป็นเลยนะครับ คือพื้นฐานก็ไม่มีด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็คือว่าใช้คอมเป็นเล่น Facebook เป็นเล่น YouTube เป็นนะครับผมน้องชายผมก็อยากจะมีวิชาติดตัวไว้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในการตัดต่อวิดีโอก็คือปูปูปลาปลาได้เหมือนกันผมก็ศึกษาใน YouTube นะฮะผมเคยไล่น้องชายผมนะครับ ให้ไปศึกษาใน YouTube ก่อนนะครับ แล้วก็ดู YouTube ทำแล้วเราก็ทำตามอะไรเงี้ยนะครับ
Okay.
แต่ก็คือเหมือนกับว่าน้องชายผมเป็นคนที่แบบว่าดูแล้วมันไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยอยากจะมาให้ผมช่วยสอนนะครับ พื้นฐานอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยคิดสนุกสนุกว่าผมจะแกล้งน้องชายผมก็คือว่าผมจะเป็นผู้สอนแล้วก็ทำทีโมโหนะครับตะคอกใส่นะครับ เวลาสอนนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าน้องชายผมจะรู้สึกยังไงนะครับ แล้วเขาจะมีพฤติกรรมแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปซ่อนกล้องไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับไปกันเลยครับผม
และ สอนหน่อยนะ เดี๋ยวจัด เดี๋ยวเขาจะ ฝึกตัดอันนี้
ก็อย่างเมื่อคืนนั่นแหละเออ ตัดไปอย่างเมื่อคืนนะ สอนไปแล้วอะ เบาเสียงหน่อยดิ ตรงไหน
เนี่ยไอ้ห้ามมันหายไปไหนเนี่ย
ก็ทำอย่างนั้นแหละ
อืม ห้าพี่แบงค์เอาเมื่อคืนนี้แม่งยังเอาออกมาได้แม่งยังเอาออกไม่ได้เนี่ย
ก็บอกว่าดึงอะดึงอะ ดึงอะดึงอะ
ดึงนี่ไง
ไม่โอ้ยไม่ใช่ก็ดึงดิ
อ๋อ
โอ้ ไม่ใช่ อะไรวะเนี่ยสอนไปแล้วเนี่ยโอ้โหเมื่อคืนก็สอนไปแล้วเนี่ย เออ เอาเอาเอาเสียเสียเสียไฟล์เสีย เออ ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลกกูบอกเลย
เอ้ยเสียงดีดีดีบอกมาดีดีดี
กูไม่ตลกกูไม่ตลกไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเสร็จไหมเนี่ยงานจะเสร็จไหมถาม
อ๋อ พังหมดแล้ว
เมื่อคืนสอนไปแล้วนะเนี่ย
น่ะห้ามได้นะ
กดชิปดีนะ
คลิปไหน
ชิปมั้ง ตลกตลกตลกไม่ตลกอะไรเงี้ยไม่ตลกบอกเลยไม่ตลกอะไรเงี้ย
ไหน
เนาะกูว่าหายกูว่าหาย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูทำมึงไหมไม่ไม่ต้องทำแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นดิ
เออ
แบงค์เป็นไรเนี่ย
สอนไปแล้วอะมึงเข้าใจว่าคือแบบสอนไปแล้วอะแล้วแบบ
อ๋ออ๋อ
เนาะเนาะ กูว่าทำใหม่กูว่าทำใหม่หมด
อ๋อ เดี๋ยว
ได้ไหมเนี่ย
อ๋อไอ้ตัดอันผิดอีกโอ้
ไม่ใช่
อะไร
โอ้
เดี๋ยวดิ ทำนึง
เฮ้ยมึงมึงโหมึงสนใจไหมเนี่ยว่ามึงไปศึกษาเองปะ ว่า
เดี๋ยวดิพี่แบงค์ก็สอนแล้วก่อนดี
สอนไปแล้วเมื่อคืนนะกูสอนไปแล้วไอ้เหี้ยสอนไปรอบนึงแล้วเนี่ยที่จริงมันน่าจะได้แล้วไอ้เหี้ยมันเรื่องง่ายๆแค่นี้ อะไรวะ
เนาะ อืม
แล้วเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย นะ
อืม
จะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ย
ไหนลองดูดิ เฮ้ยพี่ว่าไม่ไม่ดีว่ะ
เอา
ไม่ดีอ่ะไม่ไม่ใช่อ่ะ
เอา ก็ถูกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ ถูกอะไรวะ
นี่ไงเออ
ไหนเที่ยวดิดูกดทีดูดีดิ
เอา เดี๋ยว ทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะ
ก็พี่สอนแล้วอะสอนคือมึงต้องควรที่จะจำแล้วจริงๆคือมึงไม่ใช่แบบมา ไอ
เอา
ไม่สนใจอ่ะ
เมื่อกี้ได้แล้วเนี่ย
ไม่สอนแล้วมั้ยพี่ไม่ต้องสอนแล้วมั้ยดูแล้ว นะ
อ๋อ
ดู YouTube ป่ะว่า YouTube อ่ะไปเยอะแยะป่ะ
เอาเร็วแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่ยังเล่นอีกอ่ะยังเล่นอีกอ่ะมึงยิ้มได้อีกนะ ฮะกูไม่ตลกนะกูไม่ตลกจริงพูดตรงเลยไม่ตลกเนี่ย
เอา
พี่ก็จะเร่งทำของพี่เนี่ยเอ้าแล้วพี่ต้องเสียเวลาไหมเนี่ยต้องมาสอนมึงเนี่ย
เอา
มันเสียเวลาพี่พี่ได้ตัดคลิปของพี่ มึงเข้าใจไหมเนี่ย
มันซ้ำกันเนี่ยมันซ้ำ
ซ้ำทำไงเพราะพี่พี่สอนว่าไงซ้ำแล้วจะทำไงกดอะไร อันไหนไม่เอาก็ลบไป เอาไม่ได้เรื่องเลยวะ มึงต้องทำแล้วปะมึงไม่ต้องทำแล้วไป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 ไม่ต้องทำแล้วกูว่า มึงไม่มีความสามารถอะไรเงี้ย
อะไรวะ พี่แบงค์เป็นอะไรเนี่ย
สอนหลายรอบอะคือแบบมึงเข้าใจปะคือแบบ สอนแล้วคือต้องจำด้วยดิสอนนะจำด้วยดิไม่ใช่แบบโอ้โหสอนแล้วมึงแบบมึงไม่จำอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วมึง สอนแล้วควรจำดิ ไม่ใช่แม่งสอนแม่งไอ้เหี้ยยิ้มหัวเราะอะไรเงี้ยแม่งไม่ตลกนะเว้ย
เอา
ฉันยอมแพ้ แล้ว
ไม่ตลกแล้วกูไม่สอนแล้วมึงไปเชิญไปมึงไปมึงอยากทำอะไรมึงทำเลย ไม่สอนแล้วมึงจะทำของกูแล้ว อ๋อยังไม่แก้ แก้งานด้วยดี โอ้ เอางี้ดีกว่าเอางี้เอาง่ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดดีกว่า ไม่ต้องทำอะไรละ แต่ก็จริงจังนะเนี่ยมึงแม่งไอ้เหี้ยมึงมึงไม่เป็นคนแบบไม่ละง้อยเลยไอ้เหี้ย คือ มึงมึงมีช่วย มึงเข้าใจไหมมึงถ้ามึงตั้งใจจะทำงานมึงต้องจริงจังกับชีวิตเว้ยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำไปเล่นไปอะไรเงี้ย ยิ้มไปอะไรเงี้ย โอ้ขนาดว่า
พี่เครียดเกินเป็นไรเนี่ยเอา
ขนาดว่าแล้วแม่งยังโอ้โหยังไม่ลองไว้
เอา ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ไหนพี่บอกพี่มาสอนไง
ก็กูสอนมึงไปเมื่อคืนก็สอนเว้ยวันนี้ก็คือคือแบบมึงน่าจะได้แล้วไงคือแบบ
เอา
มันน่าจะแบบเออซึมเข้าสมองแล้วแบบเออ
โอ้ เพิ่งสองวันเอง
กูวันเดียวก็ได้แล้ว
คนเดียวนี่เท่าไหร่พี่แบงค์
เออ
หนึ่งนาทีกว่า
ไปไปตลกที่อื่นไปตลกที่อื่น
เอา
มึงไม่ตลกด้วยมึงไม่ตลกด้วย
เป็นไรเนี่ย โอ้
วันนี้ว่าเวลามึงอีกชั่วโมงนึงถ้ามึงไม่เสร็จมึงก็ไม่ต้องทำแล้ว
เอา เร็วเกิน คลิปหลายนาทีพี่แบงค์
ก็ทำไปเล่นไปไงไม่มันไม่ได้แล้ว ทำกันที่ไหน ไม่ใช่พี่ไม่ได้ต้องการแบบนี้เข้าใจปะ
อ้าว
ไม่ได้ต้องการแบบนี้
ถูกแล้วเนี่ยก็อย่างนี้แน่ เอ้า เอา
ตัดทิ้งทำไม มันฉากนั้นก็โอเคอยู่วะ
เอา
ทำอะไรได้วะถามจริงนะ ฮะ
หึ
ทำอะไรได้วะ
นี่ไง
โอ้เรื่องง่ายๆนี่ทำไม่ได้ทำอะไรได้วะ
อืม
ว่าแล้วมันยังหัวเราะไอ้เหี้ย เฮ้ยดังโอ้
มันไม่ได้ยิน
พี่บอกกันหลายรอบให้ซื้อหูฟังไว้เวลาทำงานนะมันกวนคนอื่นเขา
เอา เมื่อคืนก็ใช้ไอ้ลำโพง
ยกคอมไปทำหน้าบ้านไหมว่าไปยกคอมไปทำหน้าบ้านไหม
เอาเป็นอะไรพี่เพียงนะ
ไม่รำคาญจริงๆเลยอะไรไม่รู้วะ ตัดนู่นตัดนี่ตัดอะไรก็ตัดไม่ได้เรื่องเลยวะ
เอาก็นี่ไง พี่แบงค์ยังชอบเลยเมื่อคืนอะ
บอกให้กดชิป
คลิปอะไรจะให้พี่แบงค์ดู
กดชิปเนี่ยค้างไว้แล้วมันก็เลื่อนไปเลื่อนไปดิเลื่อนไป
ได้แล้วมันได้แล้ว ดูดู กำลังดีเลย
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้เรื่อง
ดูก่อนดิ
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องบอกตรงไม่ได้เรื่อง
โอ้โห เนี่ยเนี่ยฮะ ช่วงนี้กำลังดีเลย
อะไรวะ ตัดอะไร
โอ้โห
ตัดอะไร
เอาพี่แบงค์เป็นอะไร
ไม่เรื่องเลย
กันนี่ไงเมื่อคืนพี่แบงค์ยังชอบเลย
ไม่เอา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 
ไม่เอาอะไร โอ้โห
ไม่ผ่านไม่ผ่านถือว่าไม่ผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แก้แก้เยอะแก้เยอะ
เดี๋ยว ไปถ่ายคลิปคอนเทนต์มา
แก้เยอะ
เดี๋ยวผ่านไหม
พี่บอกแล้วรอบรอบรอบที่เท่าไหร่ละอะไรอะไรกูบอกรอบที่เท่าไหร่ละ ฮะ กูบอกว่ายังไงกูบอกให้กูบอก
แย่แล้ว
กูบอกให้แก้ตรงนั้นไอ้ตรงที่กูพูดนะ
แก้ยังไง กดชิปเนี่ยกดแล้วเนี่ยชิป
มึงนี่แม่งทำเป็นเล่นตลอดเลยวะ
เล่นตรงไหนเนี่ยเล่นตรงไหนเนี่ย
เล่นตลอดเลย อะไรวะ
พี่หอมพี่หอม
หัวเราะอะไร
นี่ไงขี้ฟันไง ไหนขี้ฟัน เกแล้วอันเนี้ย
ลุกไปลุกลุกลุกไปลุกลุกลุก
เอา
ไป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  ได้เรื่องไปไป
เอา ไปไหน
มึงต้องให้กูมาทำเองไอ้เหี้ยอะไรวะ
แล้วถูกแล้วแน่ โอ้
มึงถูกยังไงล่ะมึงต้องกดอย่างนี้ เออ บอกให้เลื่อนไปเลื่อนไป
เลือดไหน เลือดไหน
ตลกไหมตลกไหม
เอา
ตลกไหม ตกลงให้พี่สอนไหมถามจริง
สอนดี
ให้พี่สอนไหม
สอน
ฮะ ไม่ถ้าเกิดยังเล่นอย่างเงี้ยคือไม่สอนว่ะจริงมันไม่ใช่ว่ะ
สอน เอาไม่รู้พี่แบงค์
มันไม่ใช่ละ
มันไม่เข้าใจดูใน YouTube อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถ้ามึงแบบมึงเล่นด้วยอย่างเงี้ยนะมึงไม่ตั้งใจกูไม่ไม่สอนละ
ปิดดิ
จริงไม่สอนละ
โอ้ ยังไอ้โลโก้สวยเนี่ย
มึงเอานี้ให้รอดกันเถอะมึงค่อยเอาโลโก้โอ้โห
ยังกัดเก้แล้วไง
มันไม่ใช่อย่างที่พี่ต้องการอ่ะคือเข้าใจปะ
อ๋อก็เป็นลายเส้นไปไง
มันไม่ใช่คือแบบว่า มึงต้องให้กูตรวจก่อนไงมึงต้องให้กูตรวจก่อนว่าเออมันได้ไหมอะไรเงี้ย
เอาเมื่อคืนนี้มันยังบอกได้อยู่เลย
ก็มันได้แค่ช่วงนั้นแล้วก็พี่ให้ไปแก้งานแล้วก็เป็นไงแล้วได้ไหมก็ไม่ได้ แก้งานแล้วก็ไม่ได้
เอา
เออพี่บอกว่าให้แก้ตรงไหนก็แก้ผิดจุด ว่าแล้วก็ยังหัวเราะ
โอ้
มันมีละง้อยทุกอย่างมึงอะไม่เคยมีละง้อยป่ะ แล้วพี่ก็เร่งอยู่เนี่ยพี่ก็เร่งทำของพี่อยู่เนี่ย
แล้วเอากล้องมาตั้งไว้ทำไมอ่ะ
กล้องอะไร
เนี่ยกล้องมาตั้งไว้ทำไม
ไอ้เหี้ยเว็บแคมนะ
พี่เอามาใช้แบตเนี่ย
เว็บแคม มึงรู้อะไรเกี่ยวกับคอมบ้างไหมเนี่ยนะกูถามมึงเกี่ยวกับคอมบ้างไหมรู้รู้อะไรบ้างไหม
ไม่แคมเลย
เว็บแคมอะเวลา call video call เข้าใจปะ เล่นแต่โทรศัพท์มากไอ้เหี้ย video call ผ่านคอมอะไรเงี้ยกล้องอะ
มันก็หนีไปตรงกล้องเฮ
มึงสนใจเรื่องนี้ก่อนไหมว่าสนใจเรื่องนี้ก่อน
ไหนพี่แบงค์ลองตัดดิ ปีก ปีก
อะไร
ปีก นี่ อีกอีก อีก อีก นี่มันตัดหมดแล้วอันเนี้ย นี่แหละนี่แหละ โน้นอันขาวๆดิ
ตัดอะไรไม่รู้ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ เอา
กูว่ากูไม่เสร็จอะงานกูกูว่า
เสร็จดิ
กูไม่เสร็จแล้วงานกูว่าไม่เสร็จ
เอา
ไม่เสร็จแล้ว เดี๋ยวละ
พี่แบงค์โอ้โห ให้ไม่ให้ไม่ทำต่อไหมเนี่ย
ไม่ต้องแล้วมึงไม่ต้องแล้วมึงไม่ต้องทำแล้ว นี่
ไม่
เพราะว่ามึงไม่เหมาะกับงานนี้ว่ะเพราะว่า พี่บอกแล้วใช่ไหมบอกว่าพี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าให้ไปดูก่อนใน YouTube อะไปดูก่อนเพราะว่า
ดูแล้วไม่เข้าใจ
ก็ไม่เข้าใจมึงก็ต้องศึกษาพี่ก็ศึกษาได้เลยไอ้เหี้ยมึงมึงต้องมีความพยายามดิมึงถ้ามึงตั้งใจ มึงนี่แม่งไอ้เหี้ยแม่ง โคตรแม่งโคตรช้าเลย แม่งโคตรช้าเลยว่ะ มึงว่าทำไม่ได้เรื่องครับ คือคนอย่างมึงทำไม่ได้อะจริง ทำไม่ได้
เกินพี่แบงค์พูดเกิน
มึงทำไม่ได้อะทำไม่ได้
โอ้
มึงไปไหนก็ไปปะ น้องๆครับมันไปจริงครับ เฮ้ยกูแกล้ง
อะไร
กูแกล้งไปไหนนะ
เอาไปแบงค์ไปอ่ะ
ฮะ
แบงค์ไปอ่ะ
กูแกล้งกูแกล้งกูแกล้งไปไหนนะ กูกูแกล้ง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 ไอ้เหี้ยกูแกล้ง
ไปไง โอ้โห
กูแกล้งกูแกล้งเล่นแกล้งเล่นแกล้งเล่น
ตาย
เครื่องมันอะ
ไม่เคือง
อ่ะดีอ่ะดีเครื่องมันอะ
ไม่เคือง
ฮะ
ไม่เคือง
อ่ะดีดิแล้วกิมเดินจะเดินไปไหน
จริง เดี๋ยวไปขี้
โอ้ยเหี้ย ไม่รู้ไปไหนกูนึกว่ากังกู
อันขี้นานละ
โอเคอย่าปิดคลิปหน่อยดิ
อย่าลืมกดฝาก subscribe กดติดตาม
ช่องไหน
like like the clip ด้วยครับ อย่าใจจะยองกูป่ะวะเนี่ย โอเคครับน้องๆฝากติดตามกันด้วยเจอกันคลิปหน้า
โอเค
let's go.